วันนี้ทางสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมดีๆคือเป็นโครงการสนับสนุนการติดโซลาร์เซลล์นะครับให้กับภาคอุตสาหกรรมและภาคอาคารธุรกิจนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการแผนจัดการการใช้พลังงานในภาคอุตสาหกรรม และภาคอาคารธุรกิจ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางผู้แทนจาก พี เอ Encom ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การลงทุนตรงนี้เองเนี่ยในการที่จะลดใช้พลังงานการลงทุนการติดตั้งโซลาร์เซลล์การลงทุนในการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภาคสูงเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยปัญหาจะหมดไป หากเราร่วมมือกับทาง พี เอ Encom การลงทุนตรงนี้เองเนี่ยทาง พี เอ Encom เป็นผู้ลงทุนให้ในการติดตั้งโซลาร์เราจะได้รับส่วนลด จากจากค่าไฟจากที่ผลิตได้ในโซลาร์เซลล์นะครับ ในส่วนของการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภาคสูงเนี่ยจะทำให้ทั้งโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งในภาคของอาคารธุรกิจ เช่นโรงพยาบาล หรืออาคารศูนย์การค้าต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถลดการใช้พลังงานจากส่วนนี้ได้เป็นอย่างมาก โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงทุน การลงทุนเนี่ยจะลงทุนโดย พี เอ Encom นะครับ ซึ่งจะเป็นการคิดในเรื่องของผลประหยัดต่างๆนะครับที่ว่าสามารถลดได้ในแต่ละเดือนมาเป็นค่าใช้จ่ายคืนให้กับ พี เอ Encom นะครับ รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทาง พี เอ Encom จะให้รายละเอียดใน detail อีกทีนึงนะครับในโครงการนี้เป็นโครงการดีๆจากทางจังหวัดสมุทรปราการครับที่ดำเนินการโดยสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรปราการ เนื่องจากว่าจังหวัดสมุทรปราการเราเองเนี่ยเราเป็นเราเป็นจังหวัดที่ดำเนินการ Smart City และ Smart Energy เนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทำอยู่ภายใต้ Smart City นะครับ มากไปกว่านั้นเองนะครับ ทางจังหวัดสมุทรปราการเองเนี่ยเรามีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโครงการที่เราดำเนินการในวันนี้เองอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะลดการปล่อย ซี โอ ทู นะครับ ก็ถือว่าจะเป็นการส่วนที่ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้กับสมุทรปราการได้เป็นอย่างมากนะครับ ผมก็หวังว่าว่าในภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจจะให้ความสนใจแล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้กับทางสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรปราการครับ ขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีครับครับวันนี้ผมมาจาก บริษัท ที เอ็น คอม อินเตอร์เนชั่นแนลครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับการไฟฟ้าถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้มาในนามหน่วยของ การจัดการพลังงานและก็นวัตกรรมนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มานำเสนอให้กับผู้ประกอบการที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ จากการเรียนเชิญจากของ พลังงานจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้เราก็ได้นำเสนอให้กับทาง โรงงานภาคอุตสาหกรรมและก็รัฐนะครับในเรื่องของการ จัดการพลังงานไม่ว่าจะเป็นการจัดการพลังงานโดยการใช้โซลาร์เซลล์ที่จะเข้าไปลด การ ใช้พลังงานนะครับ และก็การประหยัดค่าไฟ เช่นนะฮะในส่วนของโซลาร์เซลล์เนี่ยบริษัท พี เอ็น คอม เนี่ยเราจะลงทุนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อาจจะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้านะครับจากเดิมที่เคยเราซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเนี่ยราคาหนึ่งนะฮะเราจะลดให้นะครับตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงงานนะครับ ในส่วนของการจัดการพลังงานในส่วนอื่นก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยน chiller การเปลี่ยนตัว ของ แอร์นะครับ condition นะครับที่เป็น split type นะครับให้เป็นแอร์ใหม่เพื่อให้มีการประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ หรือแม้แต่ในงานของในการเช่า อี วี รถ อี วี นะครับ อันนี้เราก็ เราสามารถที่จะลงทุนให้ได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ฝากนะครับในส่วนของบริษัท พี เอ็น คอม เนี่ย